ชุน
อ๋อหลวงพ่อชุนกับหลวงปู่บิน
ใช่
ครับ
รู้สึกว่าหลวงแต่หลวงพ่อชุนนี่ตอนนี้ก็กำลัง กำลังฮอตอยู่
อ๋อครับเพราะว่า
เพราะว่าที่ คนไปศาลเขา
อ๋อครับผมครับผม
หนุ่มคงกระพันน่ะ
โอ
ที่ว่าประวัติว่าตกต้นไม้ไม่เป็นไรโดนงูกัดไม่เข้า
้ ครับ อ๋อ โดนงูกัดไม่เข้าโดนตกต้นไม้ไม่เป็นไรนะครับยังมีให้เช่าไหมครับ
ใช่ ยังมีมีอยู่
อ๋อครับผมครับผม
ยังพอมีอยู่
ยังพอมีเป็นรุ่นไหนฮะเป็นเหรียญเป็นอะไรครับ
ที่คุณไพศาลเขาลงเป็นพระกิ่ง
พระกิ่งฮะ
พระกิ่งนวะ
อ๋อ
มงคล ตอนหลวงพ่ออายุแปดสิบ
สวัสดีครับพี่
แปดสิบเจ็ดปี
แปดสิบเจ็ดปียังมีอยู่ฮะ
ยังมีอยู่
อ๋อ อย่างน้อย ไปลงรายการให้ <laughs> ผมผ่านบ่อยผมไปพนมทวน ผมก็ผ่านไปผ่านมาเอ๊ะจอดเมื่อเช้าจอดติดไฟแดงมองขวามือเอ๊ะวัดบางตะกูคุ้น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 ก็เลยบอกแฟนว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขากลับมาแวะหน่อยนึง
อืมคุณไพศาลเขาเขา ลงคลิปที่หนุ่มคงกระพันเขาไป
อ๋อ อ๋อแล้วแล้วปกติครับปกติที่เราพื้นที่เราที่วัดเราทราบมาเองมีไหมครับ ประสบการณ์
ที่วัดเรา มีประสบการณ์เขามีเยอะ
ครับจะเกี่ยวกับแบบไหนบ้างครับ
เกี่ยวกับพวกแคล้วคลาดปลอดภัยพวกนี้
ครับ
พวกคงกระพัน
เป็นเหรียญหรือว่าเป็นกิ่งหรือว่าหลวง
มันทุกรุ่นเลยของหลวงพ่อหลวงพ่อชุนนะ
หลวงพ่อชุนนะครับ
ใช่
และหลวงพ่อบินเนี่ยหลวงปู่
หลวงปู่สุบิน
หลวงปู่สุบินนะครับสององค์นี้เลย
ใช่หลวงปู่สุบินท่านจะสร้างสร้างพระน้อยสร้าง
นะครับ
มาแค่สองรุ่นมั้ง
อ๋อ
แต่หลวงพ่อชุนสร้างมาก็เยอะหน่อย
ครับ
หลายรุ่นแต่ว่าแต่ละรุ่นออกไม่เยอะ
สายรุ่น อ๋อ
จะมีเยอะที่สุดก็มี เหรียญ ปีสามเจ็ดตอนงานปิด
ปีสามเจ็ด
งานปิดทอง อุโบสถ
โอเคครับผม
เหรียญนั้นจะเยอะหน่อย
ครับส่วนมากจะเมตตามหานิยมหรือว่าสายเหนียวเลย
ใช่สายเหนียวแคล้วคลาด
แคล้วคลาดสายเหนียวนะครับหลวงปู่ชุนเลยหลวงหลวงพ่อชุน
ใช่รูปหล่อรูปหล่อนี่
นะครับ รูปหล่อ
รูปหล่อนี่ก็ เป็นอะไรสายเหนียว
สายเหนียวเลยฮะ
ปืนยิงไม่ออก
ปีปีไหนครับอาจารย์
รู้สึกว่า
สร้างปี
รูปหล่อรุ่นแรกไม่แน่ใจว่าปีไหนเพราะว่ามาไม่ทัน
<laughs> แต่วัดวัดเอ่อวังตะกูนี่ร่มรื่นนะครับเออเข้ามาได้ยินเสียงธรรมะเลย นะครับฟังเพลินเลย
ใช่จะเปิดธรรมะตามสาย
ฮะ
ทั่ววัด
อ๋อครับผมอยู่ตรงไหนฮะที่ที่เราไปเช่าพระ
อยู่ด้านหน้าอุโบสถเลย
ด้านหน้าผมต้องเลี้ยวเลี้ยวออกไปใหม่ฮะ
ใช่เลี้ยวออกไปเข้าของนู้นเลยตรงหน้าท้าวเวสสุวรรณ
อ๋อ หน้าท้าวเวสสุวรรณนะครับครับผม
ท้าวเวสสุวรรณก็
ศักดิ์สิทธิ์
เขาลือแล้วเขาถูกหกสิบล้าน
หกสิบล้าน จากวัดวังตะกูเรานี่นะ
ไม่แน่ใจใช่ใช่แต่
งวดไหนฮะพี่
เห็น ปีปีที่แล้ว ปีที่แล้วเนี่ย
โอ้ปลายปลายปีที่แล้วหกสิบล้านที่นี่เลย โอ้โหท้าวเวสสุวรรณปีไหนครับสร้างว่างไว้ปีไหนฮะ
สร้างปีหก
หกสิบล้านที่นี่เลย โอ้โหท้าวเวสสุวรรณปีไหนครับสร้างว่างไว้ปีไหนฮะ
สร้างปีหก
หกกว่าๆเนี่ยนะ อืม
ปีหกสามมั้ง
อ๋อ ยังมีให้เช่าอยู่นะครับ หรือว่าหมดแล้ว
มีอยู่เหรียญเหรียญเขามีอยู่
อ๋อจะได้บอกญาติโยมประชาชนสมาชิกทั่วไปว่ายังมีนะครับมากราบมาง่ายด้วยอยู่ติดถนนเลี้ยวเข้ามานิดเดียว
ใช่ บางคนเขาก็ไม่รู้จักวัดวังตะกูอยู่ตรงไหน
อ๋อตรงนี้ก็เรียกสี่แยกอะไรฮะหลวงพ่อพระอาจารย์
ตรงไหน
ตรงนี้เรียกสี่แยกวังตะกูเลยใช่ไหม เลยเลยราชภัฏมา
เลยราชภัฏ
ขวามือ อ่าซุ้มเหมือนเหมือนจีนจีนหน่อย
ใช่บางคนเขาบอกซุ้มเหมือนสุสาน
อ่า <laughs> เออ
เข้าไปสุสาน
อ๋อครับผมครับผม
แต่เพราะว่าหลวงพ่อเขาชอบไงหลวงพ่อเขาเป็นเชื้อจีน
แบบจีนจีนเชื้อจีนอ๋อพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเชื้อจีนนะครับ ก็ทุกวันนี้ก็ยังมีญาติโยมมาประจำมากราบมาไหว้มาขอพร
มีมีมีมาทุกวัน
นะครับจากท่านอาจารย์ไพศาลรายการของพี่หนุ่มคงกระพันนี่นะครับ โอ้โหสุดยอดเลย
ถ้ามีถ้าช่วงวันหวยออกก็ใกล้ใกล้วันหวยออกก็
เพราะว่าหกสิบล้านเนี่ยนะเป็นผมผมก็มา <laughs> เพิ่งทราบเลยนะเพิ่งทราบครั้งแรก
ที่ออกรายการของลอตเตอรี่พัดอ่ะ
อ๋อลอตเตอรี่พัดคือเรื่องจริงใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้ผู้หญิงผู้ชายฮะที่ถูกไปฮะ
ผู้ชาย
ผู้ชายนะครับแหมแล้วเขามาทำบุญเท่าไหร่ฮะ
อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
เออแต่
เขาทำกับหลวงพ่อเจ้าวาด
ยังไงต้องมากันหน่อยนะนะครับวันนี้ต้องกราบนมัสการขอบคุณครับอาจารย์ครับ
สาธุสาธุ
ครับผมพระอาจารย์อะไรนะโทษนะ
พระเลขา
พระอาจารย์ชื่อผมจะได้
พระชน
พระชนเขียนเขียนไงพระอาจารย์
ชอช้างนอนหนูมอมากรัน
ชอช้างนอนหนูมอมากรันพระอาจารย์เลขานะครับขอนมัสการครับ
เนื้อเงิน
นี่รูปหล่อรุ่นแรกกับเหรียญเจ้าสัวเนื้อเงินนี่คือเจ้าสัว
ใช่
อ๋ออันนี้คือรูปหล่อเหมือนหลวงพ่อเงินเลยอะ
รูปหล่อรุ่นแรก ใช่แต่รุ่นรุ่น
โอ้แพงไหมท่าน
รุ่นนี้ก็
ขนลุกเลยอะแพงไหมครับเนี่ยเช่า
หลักหมื่นอยู่นะ
อ๋อเหรอโอ้ โห
เพราะว่าที่ที่ที่หลวงพ่อเขาเล่าให้ฟังเองหลวงพ่อชุนเล่าให้ฟังเอง
ครับผม
ว่า เขาไปจับโจร
ครับ
แล้วโจรอ่ะมันห้อยรูปหล่อหลวงพ่ออยู่
อ๋อนี่คือหลวงพ่อชุน
ใช่
อ๋อโอ้สาธุ ไปจับโจรแล้วโจรมันห้อยพระของรูปหล่อหลวงพ่อชุนอยู่แล้วเป็นไงพระอาจารย์
รูปหล่อหลวงพ่อ ตำรวจเขามันเหยียบเหยียบอกแล้วปืนจ่อยิง จ่อยิงยิงไม่ออก
โห ตำรวจ โอ้ยท่านผู้ชมตำรวจนะครับ
แล้ว ก็เลย ก็เลยกระชากสร้อยออกถามบอกมึงลูกศิษย์ใครวะ
อ๋อ อ๋อ
แต่ก็ ยิงไปแล้วตายแล้ว
อ้าว
<laughs> ถึงจะมาดูพระที่ห้อยทีหลังว่าเป็นหลวงพ่อชุน
แต่แต่ว่าดึงพระออกก่อนโอ้แต่ว่าถ้าคนทำไม่ดีท่านก็นะ
ใช่
คุ้มครองตอนที่ห้อยคออยู่นั้นตอนที่ดึงพระออกก็จบเลย
จบเลย
นะครับอันนี้ก็ถ้าทำดีก็ได้ดีนะ
ใช่
แต่ก็คือปาฏิหาริย์ความเมตตาศักดิ์สิทธิ์นะครับนะครับ พระอาจารย์ชนเมตตามากๆเลยครับที่ให้รายการทั่วไทยไปกับแวะได้ชมนะฮะ